Chapter ที่ 5 ความทรงจำที่ สูญหาย
Many, many centuries ago,
ย้อนเวลากลับไปหลายร้อยปี
the Mishima style,
มีตระกูลหนึ่งที่พ่าย แพ้จากการแย่งชิงบัลลังก์ผู้สืบทอดวิชาหมัดสายมิชิมะ
a fighting style used to exterminate demons, was the source of conflict between two clans that were fighting each other to become the legitimate successor.
อันนี้อ่านไปเร็วกว่าเขาอีก
After facing defeat,
ที่ เป็น
one clan devoted itself
ที่รู้จักในวิชาปรมาจารย์มารร้ายจนเข้า
to the Buddhist teachings and withdrew from the world.
สู่ การล่มอะไร
That clan was known as
ตระกูลนี้มีชื่อว่านักบวชหมัดเหล็ก
the Tekken Monks.
นี่มันพวกไอ้นี่นี่หว่า
As decades turned into centuries,
พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในดินแดน
they continued their pursuit of martial arts in seclusion.
ลับ เฝ้าแสวงหาวิทยายุทธเป็นเวลายาวนาน
The Tekken monks have but one vow:
ความปรารถนาของพวกเขานักบวชหมัดเหล็กมีเพียงหนึ่งเดียว
to master the ultimate technique
นั่นก็คือการฟื้นคืนชีพ ลับขั้นสูงสุดสุดท้ายที่ขาดสืบทอด
lost to time and restore the Mishima style to its former purity.
ไป โดยสายมิชิมะ <laughs> โอเค กูไม่นอกบทก็ได้เหี้ยนอกบทคิดไว้ทันว่ะสายมิชิมะเฮ้ยเสียงมันเสือเลย สายมิชิมะ
นี่ที่เราเจอภาคหกเหรอ หรือว่า
ไม่รู้ว่ะ ของภาค8นี่แหละ
ไม่
หน้ากากเสือ
เราต้องแล้วไอ้ตัวพวกนี้ก็ไม่เคยฝึกมาเลย
วัดเคนโฮซัง เคนมาจิ พวกแม่งตัวใหญ่หนากันทั้งนั้นเลย
ここにおられましたか。
มาอยู่ที่นี่เองเหรอ หอแทบเยอะ
探しましたぞ。
อุ้ย ไอพวกเฮฮาจิชัวร์เลยเนี่ย ถอดหน้ากากออกมา เป็นเฮฮาจิ ยังไม่ตาย โอ้แต่หัวล้านไม่เยอะ
三島
ท่านมิชิมะ
平八殿。
เฮฮาจิ
あなた方に命を
นับตั้งแต่ที่พวกท่านช่วยชีวิตกับผม
救われて早半年が経ちました。
ก็ผ่านไปครึ่งปีแล้ว ไอ้นั่นคือใครอ่ะ ที่มีลูกประคำใหญ่ๆเนี่ยโดนโยนลงไป มีคนมาช่วยคิดไว้แล้ว แล้วแม่งหัวล้านเหมือนกันด้วยนะ แพ้ให้กับคาตุยะในภาค7
อะไรนะ
しかし、
อีกเพียง 2 วันก็จะถึง
星砕きの試練まで残り2 日。
บททดสอบที่ดวงดาวแล้วไม่มีเวลาแล้ว
もはや時間がありません。
หัวล้านชิบหาย ใส่ปิ้งวิ่ง เป็นตัวละครของเฮฮาจิ
私は三島流の最終
กับผมมีความพร้อมที่จะเป็นเจ้าของวิชาลับขั้นสุดท้ายสายมิชิมะแล้วหรือยัง
奥義を体得するだけの器になっておるのでしょうか。
นี่ยังฝึกฝนยังไม่สำเร็จถึงขั้นสูงสุดอีกเหรอ มึงยังเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
奥義体得には
การหลอมรวมกายใจและวิชาเป็นหนึ่งเดียวที่หัวใจสำคัญของการเรียนรู้วิชาลับ
心、技、体の三位一体が肝要。
อันดับแรกจะต้องรู้จักตนเองก่อน
まずは己を知ることです。
รู้จักตนเองเหรอโอ้โหตัวแม่งใหญ่กว่าเฮฮาจิอีกอะเจ็ดเข้
秘伝の心技体。
ขออ่านกายใจและวิชาของท่านเดี๋ยวนี้
いざ見極めん。
ผมจะเป็นผู้พากย์เพราะนั้น
Destruction. Our destiny is my connection now. A feeling in my soul, it's beyond the reach of most mere mortals. Take a stand. So remember, no surrender, my defining moment. I will stand up, overcome my past. This is to the end. If it takes forever, no surrender, now or never.
Tekken 8 เบลจัดการ ฮะ กับผมจะแสดงการฝึกฝนของวิชาตลอดครึ่งปีให้ดูเอง
ฆ่ามัน
ท่าเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่า
เออ
มิชิมะนี่ท่าแรงน่ากลัว
อุ้ย
สู้กับเตริว
โอ้ยเยี่ยม
ต้านไหวไหม เอาครับผมเอาครับเฮฮาจิสู้กับเตริว
อืม
เจ้าของสาย
ใส่วินนี่
เลยมีช่องโหว่ เฮฮาจิ โอ้โหร้อนโอ้ร้อนโอ้ โอ้
อืม
โอ้ เฮฮาจิเฮฮาจิ เปิดเกตดิเปิดเกตดิ
โอ้ย เออ
โอ้ยโดนว่ะเตริวพระเฮฮาจิครับผมเฮฮาจิโดนครับเตริวเตริวเนี่ยเขาคืออาจารย์สูงสุดของวิชาสาย มิชิมะโอ้ย โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย เฮฮาจิเฮฮาจิโอ้ชนะ
เป็นไม่ได้พากอย่างเดียว
เตริวล้มว่ะ ตอนนี้แหละปิดชีพ มันเลยฮะ เสียงอะไรอยู่ในหัว เมื่อกี้มันเสียงใครกัน
さすがです。
สมชื่อท่านจริงๆ
やはり我ら鉄拳僧の大僧正となるにふさわしい。
ท่านเหมาะที่จะเป็นพระสังฆราชของนักบวชหมัดเหล็กจริงๆ มาว่ะ พร้อมว่ะ
ช่วงการ
อะไรเล่ายังหรอก
อ๋อ น่าจะ เยอะโอ้ย
เอาว่ะอุ้ยเตริวปะทะเฮฮาจิครับผมตอนนี้เตริว โดนเฮฮาจิเตะเขาบอกแล้วผมไม่ได้เล่นไอ้ท่าอย่างเดียว
อืม
ดูฝีมือคนอื่นไปมั่งดูฝีมือผมไป
อ่า
ทั้งหมด 15 chapter แล้ว โยโย
เจอละ เจอละเจอละ
เจออะไรใช่ไหมเจอแล้วน่าเจอหมัดเต็มหน้าเลย เจอแล้วใช่ไหมโยโย คุณตู้ตู้ อุ้ยเฮฮาจิ
อืม
มันเหมือนกันโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอ่าจบได้
ช็อต ช็อตช็อตช็อต โหแค่นี้เหรอวะไม่ใช่ไม่เบาเลยท่าเนี้ย โอ้ยโดน ไอ้ท่าหมัดเสยนี่แม่งแรงจริง ใช้ไม่ค่อยได้วะ
โอ้ย
ใจเย็นๆ ไม่นึกเลยว่าจะมีพลังถึงขั้นนี้ เตรียมใจไว้แล้ว
อืมเอออ๋อโทษโทษโทษ
ไม่มีทางแพ้จนกว่าจะผ่านบททดสอบ
กระโดดกระโดด จอยนะจอย
นี่คือเฮฮาจิ
Imponujące!
ยอดเยี่ยมใครอะเสียงใครอะ โอ้ ลีเดียโอ้ ท่านลีเดีย เอ้าเฮฮาจิยังเรียกลีเดียว่าท่านเหรอ
Wygląda na to, że szkolenie przed próbą idzie dobrze.
การฝึกซ้อมเพื่อ รอรับบททดสอบ เป็นการต่อสู้ที่สุดยอดเหลือเกิน
うむ、平八殿の技と体は
วิชาและ กายของท่านเฮฮาจิได้รับการขัดเกลาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
かつてなく磨かれておる。
แม่งตัวใหญ่กว่าเฮฮาจิอีก
だが
แต่ใจ
心が不安定な状態ゆえ、
ยังอยู่ในสภาวะไม่มั่นคง จึงยังไม่มีความสมดุลของกายและใจและวิชา
心技体の均衡が取れておらぬのだ。
ลิเดียมึงเก่งกว่าเขาอีกเหรอ
今の平八殿は
ท่านเฮฮาจิณ เวลานี้
かつての三島平八にあらず。
มิใช่ มิชิมะเฮฮาจิในอดีต
記憶を失い、今は心清き三島流剣士として
เมื่อสูญเสียความทรงจำไปทุกวันนี้เขา พากเพียรฝึกวิชาในฐานะ
日々修行に励んでおる。
มือหมัดสายมิชิมะผู้จิตใจ อันบริสุทธิ์
Czy to może mieć związek z jego utratą pamięci?
แล้วมันเกี่ยวกับ ที่เขาสูญเสียความทรงจำงั้นเหรอ ถูกต้อง
いかにも。
อ๋อสูญเสียความทรงจำไป แล้วก็ถูกไอ้พวกนักบวชนี่ช่วยเอาไว้
すべては
ทุกอย่างก็เพื่อทำให้ความปรารถนาของพวกเรานักบวชหมัดเหล็กเป็นจริง
我ら鉄拳僧の悲願成就のため。
Przysięgi?
ความปรารถนา